สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam ตอนนี้นะอยู่ที่โรงแรมชาเทรียมนะคะ เรามางานกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อ เฮ้ย ฮัลโหลมาพอดีเลยอะว่าเราต้องขึ้นมา เมื่อกี้คุณทำอะไรอยู่ ไปคุณมาสวยอยู่ใช่ไหมคะ
สวยอยู่ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวเราจะให้ดูอาหาร
ไข่เจียว
ไว้
อาหารหลักอาหารหลัก
อาหารหลักของเราไข่
ลาบ เป็นจีตัน
ดูเรามี
เป็น จีตัน
หนึ่งหนุ่มมานะคะ
เอาจะจะเฉา เฉาตั้ง
พี่เต๋าสวัสดีค่ะ
ชาวตั้นชาวตั้นอ้าวสวัสดีครับกำลังชาวตั้นอยู่
ฮัลโหลกำลังเฉาตั้นอยู่อันนี้พี่จาร่านะกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
ยังก็เอา
โอเค
list เพลงมาดู
เบรกอะไรลูก
ต่อไป ฮัลโหลพี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โปงสวัสดีค่ะ โอเค โฟกัส โฟกัส โอเคเพิ่มแสงเพิ่มแสง
โฟกัสโฟกัส
โฟกัสนะโฟกัส
กับข้าวอร่อยไหมคะ
นี่น้องเออา
ที่เล่นเรื่องแฟนฉัน
กินข้าวค่ะ
กินข้าวอร่อยมาก
เออาเออา
วันนี้เราไม่ได้มาทำงานนะคะ
แมวแมว
เรามา
ก็อยู่ประมาณนึงแล้ว
งานแต่งงานค่ะ
ของใครคะ
เออมาแต่งงานแต่งงาน
ของพวกเราทุกคนค่ะ
อยู่หลายปีแล้วครับแต่มันไม่ได้
นี่ไง
อ๋อ
มามาสายงานเรา
ของคู่นี้ค่ะ
ไม่ใช่พิธีกร
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
อ๋อ
พี่โอพี่
พิธีกร
พิธีกร
โอพี่โอ
เล่นด้วยก็ไม่ได้อ่ะ
เล่นด้วยก็ไม่
แม่ง
โอเค อันนี้พี่ปิ๊กนะคะ
เอา อันนี้มารุ่นหก
พ่อ
กลัวไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
แล้วฮะด้วยกันป่ะเนี่ย
พ่อ
ไม่ได้เดี๋ยว
พ่อพี่เต๋า
มาพี่ปิ๊ก
เป็นเรื่อง
พ่อเนส แล้วก็แม่พี่ลูกโป่งนะคะ
โอ้ยแม่งแม่งมุมแม่ง
โอเค
เล
กับข้าว
มันเลือกมุมมึงปะ
อร่อยมากจริงๆ เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะ
เอ้ยถ่ายบ้างถ่ายบ้าง
เดี๋ยวรอดูรูปพี่ปิ๊กจะลงนะคะ ก็เรามาร้องเพลงกันในงานอ่าวตท
ใครเลือกให้ โป่งเหรอ
งานวตท อะไรนะ
วิทยาศาสตร์
ไม่ถ่ายเพลงนี่
ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ วิทยาลัยการการ
สถาบันวิทยาการตลาด
ตลาดทุน
ตลาดอะไรสักอย่าง
ทุน ตลาดทุน
อ่าตลาดทุน
ถามพี่ถามพี่
ใช่
เลย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
อืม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  I forgot.
จริง ๆ อ่ะ
จริงๆเราไม่ต้องร้องแบบรวดเดียวก็ได้นะเราร้อง
Marketing
เออสลับกัน
สลับขึ้นลงก็ได้เพราะเพลงแบบ
ใช่ สลับขึ้นลงดีกว่า
แต่ว่าเราร้องสองเพลงติดกันก็ได้
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานข้าวก่อนแล้วก็เตรียมตัวไปร้องเพลงนะคะ
แต่แล้วไปหรือว่าเลสไหม ช้าสัก
บ๊ายบาย
เออเนทไอ้นี่ไง